สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับปาล์มอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ปาล์มมีไม้ฟอร์มพุ่ม ฟอร์มสวยสีสวย ฟอร์มสวยมากนะครับผมมานำเสนอให้คุณลูกค้าทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับผมราคากระถางละ 200 บาททุกกระถางนะครับ ค่าจัดส่งกระถางละ 30 บาทนะครับผมสามารถเก็บเงินปลายทางได้นะครับ ปลายทางไม่บวกเพิ่มนะครับ ผมฟรีปลายทางจ่ายเงินกันหน้าบ้านได้เลยนะครับ ปาล์มจะเริ่มต้นด้วยที่กระถางแรกเลยนะครับ ผมขอบอกว่าไม้รอบนี้สวยมากนะครับผมฟอร์มสวยๆสีสวยๆเลยนะครับผมนี่ครับกระถางนี้ครับผมมีชื่อว่าตวงเงินนะครับผมสวยๆเลยนะครับผมนี่ครับสวยๆแบบนี้เลยยอดเดินดีฟอร์มดีสีสวยนะครับผมมีชื่อว่าตวงเงินนะครับผมนี่ครับให้ดูยอดดูสีดูลักษณะของใบนะครับผมสวยงามมากนะครับผมนี่ครับตวงเงินนะครับผมนี่ครับ สวยมาก นะครับผมนี่แบบนี้เลยนะครับ
ให้ดูใกล้ๆหน่อย
นี่ครับผมสีชัดๆเลยนะครับผมสำหรับตวงเงินนะครับผมนี่ครับ3ช่อนะครับผมต้นนี้
หลังจากที่ห่างหายไปพักหนึ่ง
ต่อไปครับผม ต้นนี้ครับผมมีชื่อว่ารวยทันใจนะครับผม2ช่อใหญ่เลยนะครับผมนี่ครับสวยๆเลยนะครับผมฟอร์มพุ่มใหญ่ๆเลยนะครับผมมีชื่อว่ารวยทันใจนะครับผมสวยงามมากนะครับ นี่ครับยอดเดินดีฟอร์มดีสีสวยนะครับผมนี่ครับกระถางละ200 บาททุกกระถางนะครับค่าจัดส่งกระถางละ30 บาทนะครับผมเก็บเงินปลายทางได้เลยนะครับผมมีรับประกันต้นไม้ให้นะครับถ้าเสียหายทุกกรณีทางเรารับเคลมให้นะครับผม กระถางต่อไปครับผมกระถางนี้ท่าช้างนะครับผมต้นนี้3ช่อต้นใหญ่เลยนะครับนี่ครับผมต้นนี้ใหญ่มากนะครับผมนี่ครับสวยๆแบบนี้เลยเอาไปเปลี่ยนใส่กระถางไซส์11 นิ้วได้เลยนะครับผมนี่ครับต้นนี้นะครับผมมีชื่อว่า ท่าช้างนะครับผมนี่ครับยอดเดินดีฟอร์มดีสีสวยนะครับนี่ครับผมสวยงามมากนะครับผมท่าช้างนะครับ
ต้นบักใหญ่
ต้นต่อ
ต้นบักใหญ่
ต้นบักใหญ่เลยนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้ครับผมมีชื่อว่าแดงมงคลนะครับผมชื่อเป็นมงคลมากนะครับมี1ช่อ2ช่อ3ช่อ4ช่อ5ช่อด้วยกันนะครับผมแล้วเอกลักษณ์ของเขาคือเป็นสีแดงแบบว่าสวยมากนะครับผมสีแดงแบบชัดๆเลยนะครับนี่ครับแล้วก็จะแดงได้อีกนะครับผมจะกัดสีได้ดีกว่านี้อีกนะครับผมนี่ครับ
แดงแป๊ดใช่ <coughs>
แดงมงคลนะครับผมสวยงามมากยอดเดินดีฟอร์มดีสีสวยนะครับผม อ๋อลืมแจ้งโปรโมชั่นเลยนะครับผมสั่ง10กระถางแถมให้1กระถางนะครับผมกระถางละ200ค่าส่ง30 บาทนะครับผมสั่ง10กระถางแถมให้1กระถางนะครับ นี่ครับผมต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าต่างหูชาววังนะครับผมฟอร์มแบบว่าแน่นๆเลยนะครับผมฟอร์มพุ่มแบบแน่นๆเลยนะครับนับกิ่งนับยอดไม่ได้เลยนะครับผมเพราะว่ามีหลายกิ่งหลายยอดมากนะครับผมแล้วก็กัดสีดีอีกด้วยนะครับผมนี่ครับสวยๆเลยนะครับผมสำหรับต่างหูชาววังนะครับผมสวยมากนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้ครับผมมีชื่อว่าเศรษฐีหาดใหญ่นะครับผมต้นนี้มี3ช่อต้นสูงต้นสวยนะครับผมพุ่มใหญ่เลยนะครับผมนี่ครับไม้ที่ขายดีในระดับต้นๆเลยนะครับผมนี่ครับเศรษฐีหาดใหญ่นะครับผมนี่ครับดูช่อ
ให้ดูสีชัดๆเลย สีสวยขนาดไหน
นี่ครับ ให้ดูสีชัดๆเลยนะครับผมนี่ครับสวยงามมากนะครับผมสำหรับเศรษฐีหาดใหญ่นะครับผม3ช่อสวยๆเลยนะครับ สวยมากนะครับเอาไปตั้งโชว์กันหน้าบ้านได้เลยนะครับผมเศรษฐีหาดใหญ่นะครับ
หาดใหญ่หาดใหญ่
ต้นต่อไปครับผมต้นนี้ครับมีชื่อว่ามัทนานะครับผมรอบนี้ได้มาต้นใหญ่นะครับต้นใหญ่ฟอร์มพุ่มแบบว่าใหญ่ๆเลยนะครับผมนี่ครับดูสีชัดๆนะครับผมสวยงามมากนะครับผมนี่ครับมัทนานะครับผมสวยๆเลยนะครับรีบได้รีบเลยนะครับผม200 บาทคุ้มๆเลยนะครับผมนี่ครับสวยมากนะครับผมมัทนานะครับ10กระถางแถมให้1กระถางนะครับสวยงามมากนะครับผม
มากมาก
มากมากนะครับมัทนานะครับ
สวยจริงๆ
ต้นต่อไปครับผมต้นนี้ครับผมมีชื่อว่ายอดขุนพลนะครับผมสวยมากนะครับผมนี่ครับมี1ช่อ2ช่อ3ช่อ4ช่อด้วยกันนะครับผมสำหรับยอดขุนพลนะครับผมสีแบบว่าแดงแบบสวยๆเลยนะครับ นี่ครับผมสวยมากนะครับผม ยอดขุนพลนะครับผมแล้วก็ รอบนี้ได้มา2กระถางนะครับผมแล้วก็ ลูกค้าท่านไหนที่สนใจจะเอาไปตั้งคู่นะครับก็รับไปตั้งคู่ได้เลยกระถางนี้กระถางที่1นะครับผมกระถางนี้กระถางที่2นะครับต้นนี้มีทั้งหมด3ช่อเอาไปตั้งคู่กันจะสวยมากนะครับ นี่ครับผมกระถางที่2นะครับผมยอดขุนพลฟอร์มดีสีสวยนะครับผมสีสวยมากนะครับ นี่สวยๆเลยนะครับ ยอดขุนพลนะครับผมเอาไปตั้งคู่กันจะสวยมากนะครับ ต่อไปครับผม ต้นนี้ครับผมมีชื่อว่ามณีนพรัตน์นะครับผมต้นนี้แบบว่าสีแบบ สวยๆสดๆเลยนะครับผมสีออกไปทางสีส้มแดงนะครับมีทั้งหมด2ช่อนะครับ นี่ครับผมสวยๆเลยนะครับผมมีชื่อว่ามณีนพรัตน์นะครับผมสีแบบนี้ค่อนข้างหายากนะครับ
มีสองแบบนะคะ
นี่ครับสีแบบนี้ค่อนข้างหายากนะครับผมนี่ครับ2ช่อสวยๆเลยนะครับผมมณีนพรัตน์แบบที่1นะครับ
แบบกัดสีแบบที่หนึ่งแบบกัดสี
ต่อไปครับผมมณีนพรัตน์แบบที่2นะครับผมนี่ครับ ต้นนี้จะกัดสีน้อยกว่าแต่ว่าจะต้นใหญ่กว่านะครับลักษณะของใบก็จะเป็นแบบนี้นะครับผมใบสะโพกใหญ่ปลายใบบิดเกลียวนะครับผมนี่ครับมณีนพรัตน์แบบที่2นะครับผม แบบที่2จะใหญ่กว่าแบบแรกนะครับผมเพราะว่าแต่แบบแรกสีจะกัดดีกว่านะครับสีจะกัด่เข้มกว่านะครับผมนี่ครับสวยมากนะครับผม
ใช
มณีนพรัตน์แบบที่2นะครับ
สวยมาก
ต่อไปครับผมต้นนี้ครับผมมีชื่อว่าอารีนะครับผมอารีได้มา2กระถางแนะนำให้คุณลูกค้าเอาไปตั้งคู่กันได้เลยนะครับผมนี่ครับผมเพราะว่าสีของน้องจะสวยมากนะครับ นี่ครับผมอารีนะครับผมฟอร์มต้นนี้จะเป็นฟอร์มพุ่มนะครับแล้วก็ลักษณะต้นก็จะค่อนข้างสูงนะครับผม นี่ครับ
ดูสีชัดๆเลยค่ะ ขอบอกว่าสวยมาก สีชมพูแป๊ดเลยค่ะ
นี่ครับผมอารีนะครับผมอารีกระถางที่1นะครับ ต่อไปเป็นอารีกระถางที่2นะครับต้นนี้พุ่มใหญ่นะครับผม นี่ครับพุ่มใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับแนะนำให้ไปตั้งคู่กันเลยนะครับผมนี่ครับตั้งคู่กันแล้วจะสง่างามแบบนี้เลยนะครับผม อันนี้กระถางที่1นะครับอันนี้กระถางที่2นะครับผมสวยมากนะครับ
สีแดงๆแบบนี้หายากนะคะ ปกติมันจะได้มาอารีมจะเอาโทนชมพูอ่อนๆ อันนี้ชมพูเข้มมากค่ะ
นะครับผมเอาไปตั้งคู่กันได้เลยนะครับผมอารีนะครับ
แป๊บนึงนะ
ต้นต่อไปครับผมต้นนี้ครับผมสีดีมากนะครับมี2ช่อใหญ่นะครับมีชื่อว่าท่าวาสุกรีนะครับผมท่าวาสุกรีนะครับแบบว่าความสูงนี่ประมาณเกือบ60เซนติเมตรได้เลยนะครับผมแล้วก็ สีสวยมากนะครับผมต้นนี้นะครับมีชื่อว่าท่าวาสุกรีนะครับผม2ช่อใหญ่นะครับผมยอดเดินดีนี่ครับผมยอดเดินดีฟอร์มดีสีสวยนะครับผมนี่ครับมีชื่อว่าท่าวาสุกรีนะครับผมสวยงามมากนะครับ ต
สวยแต่สวยว่า
้นต่อไปนะครับผมต้นนี้ครับผมมีชื่อว่าหยาดมณีนะครับผม2ช่อใหญ่ๆเลยนะครับใบย้อยลงมาแบบนี้เลยสวยงามมากนะครับผมมีชื่อว่า หยาดมณีนะครับนี่ให้ดูสีชัดๆนะครับผมกระถางนี้คือว่าสีดีมากนะครับ สวยมากนะครับผมนี่ครับสวยๆเลยนะครับผมมีชื่อว่าหยาดมณีนะครับผมสวยงามมาก นี่ครับไม้ที่ขายดี ตลอดกาลนะครับผม
ขายดีมากด้วย
ต้นนี้ครับผมมีชื่อว่าสายลุงสยามนะครับผมพุ่มใหญ่ๆเลยนับช่อนับกิ่งไม่ได้เลยนะครับผมสายลุง สยามนะครับผมสามารถอยู่แดด 100% ได้เลยนะครับผมนี่ครับปลูกกลางแจ้งได้เลยนะครับผมนี่ครับกระถางที่1นะครับผมสวยมากนะครับแนะนำให้รับไปเป็นคู่นะครับผมรับไปตั้งคู่กันได้เลยนะครับ นี่ครับผมต่อไปเป็น สายลุงสยามกระถางที่2นะครับผมสวยงามมากนะครับเอาไปตั้งคู่กันแบบนี้ได้เลยนี่นะครับเอาไปตั้งคู่แบบว่าสง่างามมากนะครับเอาไปตั้งคู่กันหน้าบ้านนะครับผมนี่ครับสายลุงสยามกระถางที่1นะครับสายลุงสยามกระถางที่2นะครับผมสวยมากนะครับ ต่อไปครับผมไม้ที่ขายดีในระดับต้นๆเลยนะครับกระถางนี้ครับผมมีชื่อว่าทองนพคุณนะครับมี1 2 3 4 5 6 7ช่อด้วยกันนะครับผมพุ่มใหญ่นะครับทองนพคุณนะครับผมพุ่มใหญ่ๆเลยนะครับผมสีดีมากนะครับนี่ครับให้ดูสีชัดๆนะครับผมกัดสีได้สวยมากนะครับผมนี่ครับพุ่มใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับผมมีชื่อว่าทองนพคุณนะครับผมสวยมากนะครับ ต้นต่อไปครับ ต้นนี้ครับผมมีชื่อว่าเจริญมงคลนะครับผมมี1ช่อ2ช่อ3ช่อนะครับผมกัดสีได้สวยมากนะครับผมนี่ครับ สวยๆเลยนะครับผมเจริญมงคลกัดสีแบบนี้ค่อนข้างจะหายากนะครับผมเพราะว่าเป็นไม้ที่กัดสีได้ช้านะครับผมสำหรับเจริญมงคลนะครับผมนี่ครับต้นนี้กัดสีแล้วเรียบร้อยนะครับผมนี่ครับพร้อมเฉิดฉายได้เลยนะครับผม นี่ครับ3ช่อแบบนี้เลยนะครับผมเจริญมงคลนะครับ โอ้โห ต้นต่อไปครับผม ต้นนี้ครับผมมีชื่อว่าเศรษฐีตลิ่งชันนะครับผมสวยงามมากต้นนี้มีทั้งหมด3ช่อนะครับกัดสีแบบสวยๆเลยนะครับผมค่อนข้างจะหายากนะครับผมสำหรับเศรษฐีตลิ่งชันกัดสีแบบนี้นะครับผมนี่ครับ กัดสีออกไปทางสีแดงเลยนะครับผมนี่ครับสวยๆเลยนะครับผมเศรษฐีตลิ่งชันนะครับผมสวยมาก <coughs> ต้นต่อไปครับผมต้นนี้ครับมีชื่อว่ารัศมีจันทร์นะครับผมมี1ช่อ2ช่อ3ช่อ4ช่อด้วยกันนะครับผมรัศมีจันทร์นะครับสวยมากใบใหญ่ๆเลยนะครับผมราคาเพียง200 บาทนะครับผมนี่ครับสวยๆเลยนะครับผม รัศมีจันทร์นะครับ สวยงามมากนะครับผมรีบโทรมาสั่งซื้อกันได้เลยอ้อลืมเบอร์โทรเลยนะครับเบอร์โทรให้โทรมาที่เบอร์0812515669นะครับผมนี่ครับรัศมีจันทร์นะครับ ต้นต่อไปครับผม ต้นนี้ครับ3ช่อสวยๆเลยนะครับผมมีชื่อว่าเศรษฐีครองใหม่นะครับผม3ช่อสวยๆเลยนะครับนี่ครับยอดเดินดีฟอร์มดีสีสวยนะครับผมมีชื่อว่าเศรษฐีครองใหม่นะครับผมใบนี้ขึ้นเป็นระเบียบเรียบร้อยเลยนะครับผมฟอร์มสวยมากนะครับต้นนี้เศรษฐีครองใหม่นะครับ ต้นต่อไปครับผม ต้นนี้ครับผมมีชื่อว่าเพชรอำนาจนะครับผม3ช่อทรงพุ่มสวยๆเลยนะครับ นี่ครับผมเพชรอำนาจนะครับผมสีดีด้วยนะครับผมต้นนี้ยอดเดินดีฟอร์มดีสีสวยนะครับผมสำหรับเพชรอำนาจนะครับผมนี่กัดสีออกไปทางสีแดง ชมพูนะครับ สวยๆเลยนะครับ นี่ครับเพชรอำนาจนะครับ ต่อไปครับผมต้นนี้ครับมีชื่อว่าคงกระพันนะครับผมสวยๆเลยนะครับผม3ช่อกัดสีกัดลายได้เด่นชัดมากนะครับผมสำหรับคงกระพันนะครับผมต้นนี้พุ่มใหญ่ใช่ไหมแอดมิน
ใช่ใหญ่ใหญ่
แอดมิน นะครับต้นนี้นะครับผม3ช่อต้นใหญ่นะครับใหญ่มากนะครับผมไซส์ใหญ่ๆแบบนี้ค่อนข้างจะหายากนะครับผม นี่ครับคงกระพันนะครับ ต้นต่อไปครับต้นนี้มีชื่อว่าตวงทองนะครับผมมี1ช่อ2ช่อ3ช่อ4ช่อ5ช่อนะครับสีเหลืองละมุนแบบนี้เลยนะครับผมสำหรับตวงทองนะครับผมนี่ครับความสูงก็ประมาณ 45-50 เซนติเมตรได้เลยนะครับ นี่ครับอย่าลืมเบอร์โทรนะครับผมโทรมาที่เบอร์ 0812515669 นะครับ ต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าสยามนะครับผมต้นนี้มี1ช่อ2ช่อ3ช่อ4ช่อ5ช่อสยามจะมี2แบบนะครับผมจะมีแบบพุ่มนะครับแล้วก็จะมีแบบเดี่ยวต้นสูงนะครับแต่แบบพุ่มจะต้นจะเตี้ยนะครับผมแต่ว่าจะพุ่มใหญ่มีหลายช่อนะครับผมนี่ครับสยามแบบพุ่มนะครับผมสวยงามมากนะครับผมนี่ครับสีดีมากนะครับสวยๆเลยนะครับผม สวยมากนะครับ สยามแบบพุ่มนะครับต่อไปครับ จะเป็นสยามแบบเดี่ยวนะครับผมสยามฟอร์มเดี่ยวนะครับแต่แนะนำว่าให้รับไปตั้งคู่กันได้เลยนะครับผมจะสง่างามมากนะครับผมสำหรับสยามฟอร์มเดี่ยวนะครับ นี่ครับเอาไปตั้งคู่กันแบบนี้ได้เลยนะครับผมแล้วจะสง่างามมากนะครับผมนี่ครับ สยามฟอร์มเดี่ยวนะครับผมนี่ครับเอาไปตั้งคู่กันได้เลยนะครับ นี่จะสง่างามมากนะครับผม ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่า ดวงฤทัยนะครับผมต้นนี้มี1ช่อ2ช่อ3ช่อ4ช่อนะครับผมนี่ครับดวงฤทัยนะครับผมสวยงามมากนะครับผมนี่ครับสวยๆเลยกัดสีได้ดีมากนะครับแล้วก็จะกัดสีได้ เยอะกว่านี้อีกนะครับผมสำหรับดวงฤทัยนะครับ ต้นต่อไปครับต้นนี้นานๆจะได้มาทีนึงนะครับผมนี่ครับต้นนี้ครับผมมีชื่อว่าเทพรักษานะครับผมมี3ช่อ สวยมากนะครับผม3ช่อสวยมากนะครับเทพรักษานะครับผมยอดเดินดีฟอร์มดีสีสวยนะครับผมนี่ครับเทพรักษานะครับสวยมากนะครับ
พุ่มใหญ่มากด้วย
ต้นต่อไปครับ ต้นสุดท้ายแล้วใช่ไหม
นี่ค่ะ
ต้นนี้ครับผมมีชื่อว่าบุตรสลินนะครับผมมี1ช่อ2ช่อ3ช่อนะครับผมทรงพุ่มสวยๆเลยนะครับนี่ครับบุตรสลินฟอร์มพุ่มนะครับผมสวยๆเลยนะครับผมบุตรสลินนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้ กวักทองคำนะครับผมกวักทองคำมี1ช่อ2ช่อ3ช่อด้วยกันนะครับผมต้นใหญ่มากนะครับนี่ครับต้นใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับผมความสูงก็ประมาณ 45-50 เซนติเมตรได้เลยนะครับ3ช่อแบบว่ากอแน่นๆกันเลยนะครับผม นี่ครับกวักทองคำนะครับสวยมากนะครับผม ต่อไปครับ <coughs> ต้นนี้ครับผมมีชื่อว่าพันเศรษฐีนะครับนานๆจะได้มาทีนึงนะครับผมใบสะโพกใหญ่ปลายใบบิดเกลียวนะครับผมสวยมากนะครับ3ช่อใหญ่ๆเลยนะครับผมนี่ครับสวยๆเลยนะครับผมพันเศรษฐีนะครับผมสวยมากนะครับ ปิดท้ายด้วยกระถางนี้นะครับผม กระถางนี้มีชื่อว่าสร้อยระยะนะครับผมแต่พิเศษก็คือว่าต้นนี้ต้นใหญ่นะครับผมมี1ช่อ2ช่อ3ช่อ4ช่อ5ช่อ6ช่อ7ช่อด้วยกันนะครับผมต้นใหญ่มากไซส์ใหญ่มากนะครับผมสามารถเอาไปเปลี่ยนใส่กระถางไซส์15นิ้วได้เลยนะครับผมนี่ครับสร้อยระยะนะครับผมสวยมากนะครับ
น้องยังกัดสีไม่เต็มที่นะคะ อันนี้เอาไปเลี้ยงกัดสีได้อีกนะคะ
คุณลูกค้าท่านไหนสนใจสั่งซื้อนะครับก็สามารถโทรมาที่เบอร์ 0812515669 นะครับวันนี้กระถางละ200 บาททุกกระถางนะครับค่าจัดส่งกระถางละ30 บาทนะครับสั่ง10กระถางแถมให้1กระถางนะครับผม สามารถเก็บเงินปลายทางได้ด้วยนะครับผมปลายทางไม่บวกเพิ่มนะครับผมสามารถจ่ายเงินกันหน้าบ้านได้เลยนะครับ โทรมาสั่งซื้อกันได้เลยนะครับสวัสดีครับ